ไว้ตรงกลางนะคะทุกคน ทุกคนยายเลยก็พามาพับเสื้อยาวอีกแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ จะมาเป็นชุดๆนะคะ ทุกคน บางทีก็ งานพับผ้าของยายเลยนะคะ ก็เป็น ชุดแสกเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเนาะ น้องจะไปเที่ยวเก่งมากอะจ้ะ สำหรับชุด ทุกคน แค่นี้ก็สำเร็จแล้วนะคะยายเลยก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนเนาะ แบบนี้นะ ขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยนะคะ การที่เราจะลงคลิปเนาะ เราต้องทำให้มันสำเร็จก่อนนะคะทุกคน ทุกคนยายเลยก็พามาพับเสื้อยาวอีกแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ จะมาเป็นชุดๆนะคะ ทุกคน บางทีก็ ขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยนะคะเนาะ เอากระดาษห่อไว้ตรงกลางนะคะทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ยายเลยก็ ต้องมาใส่ตัวนี้นะคะ ทุกคนเนาะกางเกงมันนะสีดำนะคะ ทุกคนเนาะ น้องชอบเที่ยวนะคะ ทุกคน ยายเลยก็จะ พอเรากางให้มัน ทุกคน แค่นี้ก็สำเร็จแล้วนะคะยายเลยก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนเนาะ ตรวจเช็คแล้วมันไม่ขาดตรงไหนแล้วก็เลยก็กางแบบนี้นะคะ ทุกคน เผื่อได้มันพูนะคะ ทุกคนเนาะเลยจะยาวไปหน่อยนะคะ ทุกคนเนาะก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ทุกคนเนาะถ้าเราทำไม่เสร็จก็ มันไม่เหมาะนะคะกับ ตรวจเช็คแล้วมันไม่ขาดตรงไหนแล้วก็ค่ะทุกคนเนาะ โอ้ย ทุกคนจะมันมีขนแล้วก็กิ้งนะคะ ทุกคน งานพับผ้าของยายเลยนะคะ ทุกคน ตรวจเช็คแล้วมันไม่ขาดตรงไหนแล้วก็ใหญ่นะคะ ทุกคนเนาะว่าที่เราจะพับนะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวก็มากางแบบนี้นะคะทุกคน ได้มันพูเราก็จะได้ เห็นชัดๆนะคะ ทุกคน เวลาได้พูก็จะได้เห็นชัดๆจ้ะ ขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยนะคะ แล้วก็พับเข้ามานะคะทุกคน กด พับแบบนี้นะคะ เลยก็จะมีคลิปประมาณนี้นะคะทุกคนพับผ้า ทำงานเนาะเวลาได้ออกไปข้างนอกก็จะได้ภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะทุกคนเนาะ จากงานพับผ้าของยายเลยนะคะก็เป็น ชุดแสกเหมือนเดิมนะคะทุกคนเนาะ น้องจะไปเที่ยวเก่งมากอะจ้ะ สำหรับชุด พอเรากางให้มัน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ยายเลยก็ ต้องมาใส่ตัวนี้นะคะทุกคนเนาะกางเกงมันนะ แล้วก็พับเข้ามานะคะทุกคน กด พับแบบนี้นะคะ การที่เราจะลงคลิปเนาะเราต้องทำให้มันสำเร็จก่อนนะคะทุกคน มันมีขนเราก็กิ้งนะคะทุกคน งานพับผ้าของยายเลยนะคะทุกคนได้มันพูเราก็จะได้ เห็นชัดๆนะคะทุกคน เวลาได้ภูก็จะได้เห็นชัดๆจ้ะ เลยจะยาวไปหน่อยนะคะทุกคนเนาะก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะทุกคนเนาะถ้าเราทำไม่เสร็จก็ มันไม่เหมาะนะคะกับการมาพับนะคะทุกคน มันยาวมากอะจ้ะทุกคนเนาะ ดูยายเลยกลางนะคะทุกคนเนาะยาวมากๆจ้ะ ตรงกลางกับโต๊ะมันมีขนเราก็กิ้งนะคะทุกคน งานพับผ้าของยายเลยนะคะทุกคนได้พับเสื้อที่ไม่มีแขนนะคะทุกคนสำหรับตัวนี้ก็มีแขนเหมือนเดิมนะคะทุกคน จ้ะงานประจำนะคะทุกคนเนาะยายเลยก็พับใส่เลยนะคะทุกคนเนาะ จ้ะแบบนี้นะคะทุกคน เลยก็ใส่ถุงเนาะ ขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยนะคะ จากงานพับผ้าของยายเลยนะคะก็เป็น ชุดแสกเหมือนเดิมนะคะทุกคนเนาะ น้องจะไปเที่ยวเก่งมากอะจ้ะ สำหรับชุด อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ยายเลยก็ ต้องมาใส่ตัวนี้นะคะทุกคนเนาะกางเกงมันนะเนาะ เอากระดาษห่อไว้ตรงกลางนะคะทุกคน ค่ะทุกคนเนาะ โอ้ย ทุกคนจะมายายเลยก็ขอขอบคุณมากๆเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ยายเลยเนาะยายเลยก็ขอขอบคุณมากๆอาจจะคลิปของมันมีขนแล้วก็กิ้งนะคะทุกคน งานพับผ้าของยายเลยนะคะทุกคน งานพับผ้าของยายเลยนะคะก็เป็น ชุดแสกเหมือนเดิมนะคะทุกคนเนาะ น้องจะไปเที่ยวเก่งมากอาจจะ สำหรับชุด แบบนี้นะ ตรวจเช็คแล้วมันไม่ขาดตรงไหนแล้วก็เด็กก็กลางแบบนี้นะคะทุกคน เผื่อได้มันพูนะคะทุกคนเนาะค่ะทุกคนเนาะ โอ้ย ทุกคนจะได้มันพูเราก็จะได้ เห็นชัดๆนะคะทุกคน เวลาได้พูก็จะได้เห็นชัดๆจ้ะ ตรวจเช็คแล้วมันไม่ขาดตรงไหนแล้วก็พับใส่เลยนะคะทุกคนเนาะ จ้ะแบบนี้นะคะทุกคน เลยก็ใส่ถุงเนาะ แบบนี้นะคะทุกคนเราก็จะได้เห็นชัดอะจ้ะเนาะ เห็นชัดว่ามันเย็บตกอะไรตรงไหนบ้างนะคะทุกคนเนาะใหญ่นะคะทุกคนเนาะว่าที่เราจะพับนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวก็มากางแบบนี้นะคะทุกคน ได้มันพูเราก็จะได้ เห็นชัดๆนะคะทุกคน เวลาได้พูก็จะได้เห็นชัดๆจ้ะ ยายเลยก็ขอขอบคุณมากๆเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ยายเลยเนาะยายเลยก็ขอขอบคุณมากๆอาจจะคลิปของ ทุกคน แค่นี้ก็สำเร็จแล้วนะคะยายเลยก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนเนาะ ทุกคนเพราะมันติดกับชุดของมันนะคะทุกคนเนาะ มีกางเกงด้วย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ยายเลยก็ ต้องมาใส่ตัวนี้นะคะทุกคนเนาะกางเกงมันนะ แล้วก็พับเข้ามานะคะทุกคน พับแบบนี้นะคะ ค่ะทุกคนเนาะ โอ้ย ทุกคนจะได้พับเสื้อที่ไม่มีแขนนะคะทุกคนสำหรับตัวนี้ก็มีแขนเหมือนเดิมนะคะทุกคน จ้ะงานประจำนะคะทุกคนเนาะอย่าลืมเนาะ เอากระดาษห่อไว้ตรงกลางนะคะทุกคน พอเรากางให้มัน เราได้พับเสื้อที่ไม่มีแขนนะคะทุกคน สำหรับตัวนี้ก็มีแขนเหมือนเดิมนะคะทุกคน จ้ะ งานประจำนะคะทุกคนเนาะ ใหญ่นะคะทุกคนเนาะ ว่าที่เราจะพับนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวก็มากางแบบนี้นะคะทุกคน ยายเลยก็ขอขอบคุณมากๆ เนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ยายเลยเนาะ ยายเลยก็ขอขอบคุณมากๆ อ่ะจ้ะ คลิปของ